ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงอะเนาะตาหวานแ้บเลยเออโอ้โหใหญ่เลยวะอะไรลูกเออคุยใหญ่เลยโม้เลยโม้ลูกโม้โอ้โหเอันไหนคุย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 กันเลยคุยกันเลยมองกล้องเนาะดูดิเออ